ปล่อยบางสิ่งวางบางอย่าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างให้กับความสุขของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ ไอริชง่ายๆสไตล์คนไทยนะคะ มาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้มีดอกไม้แบบใหม่อีกแล้วนะคะ ใหม่ของเราแต่อาจจะเก่าของคนอื่นไม่เป็นไร เพราะเราเป็นมือใหม่นะคะ เราจะมาฝึกไปพร้อมๆกันนะ ทำไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ แบบง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ ของฝนทิพย์จะทำง่ายๆตลอดเลยล่ะค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ฝนทิพย์จะขอใช้ไหมอีกสีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะสาธิตนะ นี่ค่ะ อ๋อ วันนี้แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มือไม้ก็ <laughs> มือจะค้ำหน่อยนิดนึงนะคะ มือจะดำไม่เป็นไรเนาะ เราดูที่ผลงานก็แล้วกันเนาะ เตรียมไหมนะคะ ฝนทิพย์ใช้เบอร์ 16 2 เส้นควบนะคะ ไหมซัมเมอร์เบอร์ 16 2 เส้นควบ แล้วก็เข็มก็หัวเข็มขนาด 1.50 นะคะ เรามาขึ้นต้นโซ่กันค่ะ ล็อกไหมก่อนนะ แล้วก็ถักโซ่ไป 7 โซ่ค่ะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ แล้วเราก็จะมา4ติดกัน 4ติดกันที่โซ่แรกนะคะ ตรงที่เราล็อกนะคะ แต่เวลาเราจะแทงเข็มให้เราแทงทะแยงนิดนึงนะ ทะแยงไปทางด้านซ้ายมือ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถักโซ่3 โซ่3นะคะ 1 2 และ 3 พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปในช่องโซ่ของเรานี้นะคะ ทั้งหมด3หลักค่ะ แต่เราปลดแล้วค้างไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงรวบพร้อมๆกันนะ 3หลักนะคะ 2 3 ปลดแล้วดึงรวบเลยค่ะ รวบพร้อมกันเลย นี่นะคะ หลังจากนั้นมาให้ถักโซ่4ค่ะ 1 2 3 4 โดยที่เรานับตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ พันหัวเข็ม อันนี้เราจะถัก4หลักนะคะ แล้วรวบพร้อมกัน 1 2 3 4 4หลักนะคะ แล้วเราก็รวบพร้อมกันค่ะ ดึงพร้อมกันเลย รวบทีเดียวเลยนะคะ เนี่ยนะ ไปต่อนะคะ โอ้ย โทษค่ะ โซ่4เหมือนเดิม 3 4 พันหัวเข็ม พัน1ครั้งนะคะ แล้วก็ถักลงไป4หลักโดยที่เราจะดึงรวบพร้อมกันทีเดียว 4หลักนะ เนี่ยค่ะ ปลดแล้วค้างไว้ แบบนี้นะคะ 4หลักแล้วก็ดึงรวบเลยค่ะ เราก็จะได้เม็ดกลมๆแบบนี้ โซ่4ไปต่อนะคะ เราจะทำทั้งหมด6กลีบเนี่ยค่ะ 3 4 ดึงรวบค่ะ แล้วก็1 2 3 4จะใช้สีขาวถักก็กลัวว่าจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ก็เลยขอใช้เป็นสีเหลืองมา ถักสาธิตให้ดูนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ดึงรวบโซ่4ค่ะ นี่นะคะ อีกกลีบนึงค่ะ กลีบสุดท้ายเราจะทำทั้งหมด6กลีบนะคะ แล้วดึงรวบค่ะ นะ วันนี้แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> มือดำๆ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่า เราดูที่ชิ้นงานแล้วกันเนาะ <laughs> 1 2 3 4 สุดท้ายนะคะ เราก็จะจิ้มสีติดกันตรงนี้ค่ะ ตรงกลีบแรกนะ บางวันมันก็ได้แสงแบบไม่ต้องปรับอะไรมากเลย บางทีก็ปรับไม่ได้ตามใจต้องการเนาะ เราไปต่อกันนะคะ ขอให้ทุกคนมองเห็นก็ใช้ได้แล้วเนาะ ก็ C นะคะ C หลักนี้ C ก่อน C ที่1 แล้วก็ C ที่2 ในโซ่ที่2 แบบนี้นะคะ C เพื่อเลื่อนห่วงไปค่ะ แล้วก็ถักโซ่10ค่ะ โซ่ขึ้นไปเลย 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ค่ะ พอเราได้โซ่10แล้วนะคะ ให้เราถัก X ค่ะ โดยเว้นไว้2โซ่ 1 2 เว้นเนี่ยนะคะ 1 2 แล้วลงโซ่ที่3 จิ้ม X โซ่ที่3นะคะ แล้วก็ X ลงไปให้จบ โซ่นี้เลยค่ะ ทั้งหมดมันก็จะมี 8x 3 แล้วนับซะหน่อยเนาะ 4 5 6อ้าวเดี๋ยวนะ <laughs> 6 7และ8นะ เราได้อย่างนี้แล้วให้เรา C ผ่านช่องโซ่อย่างนี้นะคะ C ไปเลยค่ะแล้วก็ดึงลอดผ่านมา แล้วก็ดึงถักโซ่มา1อย่างนี้นะพลิกกลับค่ะ พลิกกลับชิ้นงานนะ แล้วให้เราถัก X ค่ะ X โดยจิ้มโซ่ด้านหลังนะคะ เส้นเดียวค่ะจิ้มหนึ่งถักไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องนับก็ได้ ถักขึ้นไปเลยนะคะ ขึ้นมาเลยจนถึงนี้นะ พอถึงนี้แล้วนะคะให้เราจิ้มตรงนี้เลยค่ะเป็นที่ว่าโซ่2ที่เราเว้นไว้นะคะมันก็จะเป็นรูนิดนึงจิ้มเลยจิ้มลอดผ่านไปเลยนะคะ แล้วก็ถัก x ลงตรงนี้ ซ้ำที่เดิมเนี้ยทั้งหมด 3x 2แล้วนะคะ2แล้ว3 x ลงไปเลยนะคะ x วนลงไปเลยค่ะแล้วก็จิ้มในช่องถัดมา มันจะเป็นช่องเล็กๆนี่นะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไปให้สุดเลย นะคะ สุดท้ายนี่จิ้มหนึ่ง พอจบตรงนี้แล้วนะคะให้เราจิ้มลอดผ่านค่ะ แล้วก็ดึงลงมาดึงโซ่มา ดึงไหมมาซีติดกันตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ พอเราซีติดกันแล้วแล้วก็ดึงมาถักโซ่หนึ่งตรงนี้พลิกกลับเหมือนเดิมค่ะอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้กลีบแล้วนะคะกลีบดอกไม้แล้วแล้วเราก็จะถักขึ้นไปค่ะ x ขึ้นไป ดอกไม้นี้เราจะใช้ x ทั้งหมดนะคะ ตรงกลีบเขาอะค่ะ ถักขึ้นไปเลยค่ะ ถัก x นะคะโดยที่ เราจะจิ้ม เส้นโซ่ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะจิ้มด้านหลังค่ะ หรือว่าเส้นด้านล่างแล้วกันนะ เนี่ยค่ะจิ้มไปเรื่อยๆพอถึงตรงนี้นะคะให้เราหยุดไว้ก่อน พอ ถึงตรงปลายกลีบนี้นะ เนี่ยค่ะช่องนี้ มันจะปลายกลีบเราจะเห็นเด่นชัดเลยให้จิ้ม x ลงทั้งหมด 3x นะคะ ค่ะมันจะอยู่กึ่งกลางพอดีเลยค่ะ 1 2 3 นี่นะคะ พอได้ 3x แล้วช่องถัดมาก็ลงช่องละ 1x ถักลงไปเลยค่ะ ถักวนลงไปเลยนะ ง่ายไหมคะ <laughs> ง่ายดีค่ะ ฝนทิพย์มองดูแล้วมันง่ายดีนะ เลยพามาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ส่วนเกสรตรงกลาง ท่านใดมีทักษะมีเกสรดีๆสวยๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ดัดแปลงได้ค่ะ เราจะดัดแปลงตามอำเภอใจเราเลยได้นะคะ จิ้ม C C ติดกันก่อนนะ ตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ C ติดกัน โอ้ย แล้วก็โซ่1พลิกกลับ นี่ค่ะ จิ้ม X เหมือนเดิมค่ะ X ขึ้นไปเลยค่ะ X ไปเรื่อยๆจนถึงกลางกลีบนะคะ อีกอันหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็จะมองดูนะคะ กลางกลีบก็คือว่ามันจะอยู่ช่วงกึ่งกลางพอดี ตรงกลางกลีบเท่านั้นนะคะ ที่เราจะลง 3x ตรงนี้นะ ลงซ้ำ 3x นะ 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ จากนั้นก็ช่องละ 1x ถักวนไปเลยค่ะ พอถึงตรงนี้นะ อีกอันหนึ่งนะ อีกอัน อ๋อ หมดแล้ว <laughs> ก็ C ติดกันเลยค่ะ C ติดกันแล้วก็โซ่1พลิกกลับ พลิกกลับแล้วก็ X ขึ้นไป เหมือนเดิมค่ะ เราจะจิ้มเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ ด้านล่างเนี่ย ถักวนไปเลยค่ะ ถ้าเราต้องการให้กลีบเขายาวๆกว่านี้ เราก็เพิ่มโซ่นะคะ จากโซ่10ก็เป็นโซ่12หรือ15เราก็จะได้กลีบดอกไม้ที่ยาวขึ้น แต่อันนี้สาธิตก็คือว่าใช้โซ่10นะคะ มาถึงตรงนี้ ตรงนี้เราลงตรงนี้เลยค่ะ ตรงปลายกลีบนะ 3 3x เหมือนเดิมค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ 1x นะเราจะดูว่าเนี่ยพอมัน ถ้ามันหมด เส้นที่เราจะเกี่ยวแล้ว หมดแล้วนะคะตรงนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเราก็มาซีติดกันตรงนี้ค่ะ แล้วโซ่หนึ่งเหมือนเดิม นี่เราได้1กลีบแล้วนะคะทุกคนทำเสร็จไวด้วยนะ สวยด้วย งานดูแบบ ดูละเอียดมีมิติอะค่ะ ไปต่อนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกกลีบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนที่มันจะจบกลีบที่6นะคะไปกลีบหนึ่งค่ะ แล้วก็ซีก่อนนะซีเพื่อที่จะเลื่อนห่วง ซีตรงโซ่นี้ค่ะ ซีไป2ครั้งแบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะทำแบบเดียวกันเหมือนกันทุกกลีบเลยนะคะ เว้นไว้2โซ่จิ้มโซ่ที่3นะจิ้ม X นี่ค่ะจิ้ม X โซ่ที่3จิ้มลงไปเลยค่ะมันก็จะมี จิ้ม X นะคะ แหมพูดผิดอีกแล้วขอประทานอภัย <laughs> ขออภัยนะคะทุกคนนะบางทีก็พูดผิดพูดถูกนะ นี่ค่ะ พอได้ครบแล้วเราก็ C ค่ะ C ติดกันแล้วโซ่1พลิกกลับ นะคะ เราทำเหมือนกันเลยนะคะทุกกลีบเลย กึ่งกลางตรงนี้ที่เป็นโซ่2ที่เราเว้นไว้ให้เราจิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มผ่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จิ้มผ่าน แล้วก็ X X ลงไปทั้งหมด3ครั้งที่เดิมนะซ้ำที่เดิม2 3แล้วก็จิ้มช่องถัดมา ช่องถัดมามันก็จะเป็นช่องรูเล็กๆเนี่ยค่ะจิ้มลงไปเลยค่ะ เพราะว่าด้านนี้มันจะมีโซ่เดียวมีโซ่อันเนี้ยเส้นเดียวให้เราจิ้มแล้วก็จิ้มตามเลยค่ะ จิ้มลงไปเลยนะคะ ง่ายดีด้วย ถ้ามันเกะกะมือเราแล้วก็พับจะพับมาด้านหน้าหรือจะพับไปด้านหลังแอบซ่อนไว้ก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> จะได้จับถนัดมือขึ้นนะ อย่างเงี้ยค่ะ อีกอันนึง พอได้อย่างนี้แล้วให้เราจิ้ม C C ติดกัน แล้วก็โซ่หนึ่งพลิกงานกลับค่ะ พอพลิกงานกลับแล้วเราก็จิ้ม X ขึ้นไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วนไปวนมาพลิกกลับแบบนี้ละค่ะ พอถึงปลายกลีบตรงนี้นะคะ ให้เราลง X 3 ครั้ง ช่องหนึ่งลง3ครั้งตรงนี้นะคะ และช่องถัดไปก็ลง1ครั้ง ถักลงไปเลยค่ะ หมดแล้วมาตรงนี้เลยนะคะ C C ติดกันตรงนี้ ในช่องโซ่นี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับ X ขึ้นไปค่ะ พอถึงปลายกลีบนะคะ บนยอดนี้ก็ใส่ลงไป 3x ค่ะ แล้วก็ X ลงไปค่ะ จิ้มผ่านเลยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะทำเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกกลีบเหมือนทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ แล้วจิ้ม C ติดกันเลย โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับเหมือนเดิม นะคะจำง่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะ จิ้ม 3x ค่ะ 1 2ครบแล้ว1 2 3ครบแล้วอันนี้ก็ 1x แล้วก็ C ติดกัน เราจะทำทุกกลีบแบบนี้เหมือนกันนะคะ โซ่1เราจะไปกลีบต่อไปก็ C C ที่โซ่แรกก่อนเลยนะคะ แล้วก็ C อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ ถักต่อไปนะคะ เรามาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเราได้5กลีบแล้ว พอถึงกลีบสุดท้าย ก็ไปต่อนะคะ อันนี้เราถักโซ่1ไว้แล้วนะคะ พอกลีบสุดท้ายเราก็ C ในโซ่แรก C แล้วก็ C อีกครั้งหนึ่งค่ะ C เพื่อเลื่อนห่วงนะคะ C เพื่อเลื่อนห่วง นี่ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ปรับกล้องนิดนึง โอเค ไปต่อนะ ก็ ทุกกลีบเราจะทำเหมือนกันนะคะ เหมือนกันหมดเลยขึ้นโซ่10ค่ะ2และ3 4 5 6 7 8 9และ10 10เว้นไว้2โซ่จิ้มโซ่ที่3ค่ะ กลีบนี้กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ กลีบที่6ค่ะเดี๋ยวเรามา จบพร้อมๆกันนะดอกไม้ดอกนี้เราจะมีทำทั้งหมด6กลีบ นะคะ วันนี้ปรับแสงยากหน่อยเพราะว่าฝนตกค่ะทุกคน <laughs> มันก็เลยครึ้มๆ <laughs> แสงเลยไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนาะมือไม้ก็กลายเป็นมือดำไปเลย เอาเรามาชมผลงานกันดีกว่าเนาะ มือไม่เป็นไร <laughs> มือดำไม่เป็นไรนะ ก็ยังขอบคุณที่มีมือเนาะ ได้สร้างสรรค์ผลงานให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะคะ นี่ค่ะ พอตรง ปลายกลีบนี้เราก็จิ้มลงไปเลยนะคะลอดผ่านโอ้ยโทษโทษ <laughs> จิ้มผิดที่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ จิ้ม ตรงโซ่2ที่เราเว้นไว้ค่ะแล้วก็ 3x ค่ะซ้ำที่เดิมนะคะ ทำ 3x ซ้ำที่เดิมแล้วหลังจากนั้นมาแต่ละช่องก็ถัก x ย้อนลงไปค่ะ กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ C ขึ้นมา พอเรา C ได้แล้วเราก็ถักโซ่1พลิกงานกลับค่ะ แล้วก็จิ้ม X ลงไปใน เส้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ ตรงกลีบดอกไม้เนี่ยเราจะใช้ X ทั้งหมดเลย นะคะยกเว้นตรงเกสรตรงกลางเท่านั้นเองนะ มันง่ายมากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเรา ตอนแรกเราไม่รู้เทคนิคเราก็คิดว่ามันทำยาก แค่นี้แหละค่ะวิธีฝนทิพย์ก็พามาให้เพื่อนๆได้ทำตามกันนะคะมาให้ชมกัน ลืมเลย <laughs> ชวนเพื่อนคุยตรงกลางนี้นะคะลงช่องเดิมเนี้ยลงทั้งหมด 3x นะเมื่อกี้ได้1แล้ว2 3แค่นั้นเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ช่องละ 1x นี่ค่ะ ออกมาแล้วรับรองสวยงามถูกใจนะคะ อีกอันหนึ่งไหม อีกอันอ่ะ แล้วก็จิ้ม C ติดกันตรงนี้ แล้วโซ่1พลิกงานกลับ เราจะทำทั้งหมดมัน3แถวนะ3รอบ2 3มาขึ้นไปค่ะ ตรงปลายนี้ก็3กลี3ครั้งค่ะใส่ซ้ำที่เดิม 3x นะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สีติดกันตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ มือตกขอบ <laughs> โซ่หนึ่งพลิกกลับ แล้วเราก็เอกขึ้นไป นี่นะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยาก ตรงปลายกลีบเราก็จะลงซ้ำที่เดิมเนี่ย 3x นะคะ นี่กลีบสุดท้ายแล้วนะ กลีบที่6นะ ค่ะ ใกล้แล้วนะคะ อันนี้เราจิ้มจนหมดแล้วนะ เราก็มาสีติดกันตรงนี้เลยค่ะ สีเสร็จแล้วก็ดึงมาอีกครั้งหนึ่ง เราทำครบ6กลีบแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราได้6กลีบแล้วเราก็ทำการตัดไหมค่ะ แต่ถ้าเพื่อนจะทำ ตรงนี้นะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนเกสร หรือว่าจะเอาเกสรแบบอื่นมาใส่ก็ได้นะคะ เพิ่มเติมได้ แต่นี้ฝนทิพย์ทำสาธิตให้ดูแค่นี้นะคะ เพื่อว่าจะได้ไม่ดูไม่ยุ่งยากมากนัก เราก็ตัดไหม ดึง ซ่อนปลายไหมนะคะ เก็บปลายไหมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เก็บมาตาม ซ่อนไว้เนี่ยด้านหลังนี้นะคะ เอามาอีกอัน มันจิ้มไม่ได้ <laughs> แล้วก็ ไปตามนี้นะคะ ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ก็ซ่อนไป เกี่ยวเกี่ยวไปค่ะ ให้มันอยู่นะ จะใช้วิธีสอด ใช้เข็มสอดก็ได้นะคะ นี่เราได้แล้วก็ นี่ค่ะ ทุกคนคะเพื่อนๆ เราก็ได้ดอกไม้หกกลีบนะ นี่ค่ะ หกกลีบง่ายๆ นี่ค่ะที่พามาให้เพื่อนๆได้ทำกันนะคะ ให้ดูเต็มๆเลย เต็มตาเลย นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับกำลังใจและการติดตามที่มีให้กันให้กับฝนทิพย์มาตลอดนะคะ วันนี้ขอทุกท่านมีความสุขในการถักดอกไม้หกกลีบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ